สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่นุชก็ยังคงอยู่ในครัวคือเก่าเนาะจ้ะ แต่เดี๋ยวจะพาออกจากครัวเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ในครัวอยู่ มื้อนี้แม่นุชจะพาออกไปปลูกอันต้นกล้า ปลูกหมากพริก ปลูกมะเขือเทศ ปลูกอันพริกหวาน ปลูกปาปริก้าที่เฮาอันเพาะไว้เนาะจ้ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะออกไปแม่นุชก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอันต้นกล้าที่กล้าไว้เป็นจั่งใด อายุ 3 สัปดาห์จ้ะ นี่ อันนี้คือพริกหวานจ้ะ พุ้นน่ะ งามงาม พริกหวาน พริกหวานนี่แบบ คือทุกอย่างก็ 3 สัปดาห์เบิดเลยจ้ะ เพราะว่าปลูกพร้อมกันเนาะ แต่ว่าอันนี้พริกหวานงามคักจ้ะ แต่ว่าเบิ่งอันพริกชี้ฟ้าเฮาต้นน้อยๆ แหมจ้ะ บ่ฮู้คือกันว่าเป็นเพราะอิหยัง แต่ว่าพริกหวานพุ้นน่ะ สงสัยว่าพริกหวานสิมักอันอากาศประมาณแบบทางยุโรปบ่ ทางโซนยุโรปบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่เบิ่งแน่นี่ พริกหวานงามงาม พริกหวานแม่นุชอันเพาะหนึ่งกล่อง อันนี้พริกชี้ฟ้าจ้ะ พริกชี้ฟ้าสิค่อนข้างต้นน้อยกว่า แต่ว่าอายุ 3 สัปดาห์คือกัน หรือว่าแม่นุชอัน <laughs> เพาะในกล่องแล้วกล่องมันน้อย หรือว่าจั่งใดแม่นุชก็บ่ฮู้ เดี๋ยวจะเอาอันถ้ามื้อนี้บ่แล้วก็จะเก็บพริกชี้ฟ้าไว้ก่อน ค่อยเอาไว้ลงมื้ออื่นหรือจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็จะลงพวกอิหยังที่เขาต้นใหญ่ๆ ก่อน มาเบิ่งมะเขือเทศเฮาบัดนี้จ้ะ มะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศจ้า แนมเบิ่งแน่พุ้นน่ะ งามงามต้นมะเขือเทศ อายุ 3 สัปดาห์คือกันจ้ะ นี่มะเขือเทศแม่นุชเพาะไว้สองกล่องจ้ะ งามคักมะเขือเทศ อายุ 3 สัปดาห์ มะเขือเทศกับพริกหวานนี่แบบสุดยอดเลยจ้ะพุ้นน่ะ พริกหวานกับใบแบบเขียว ใบแบบโห สงสัยสิถืกใจแบบดินประมาณจั่งซี้เนาะ มะเขือเทศคือกันจ้ะ มะเขือเทศนี่โดยปกติเขาจะชอบแบบสภาพอากาศบ่ค่อยมักฝนมักน้ำหลายเนาะจ้ะ แม่นุชว่าปลูกแบบหน้าหนาวบ้านเฮาริมโขงอิหยังจั่งซี้เนาะ จำได้อันวัยเด็กเนาะ ปลูกมะเขือเทศ ปลูกมะถั่ว ปลูกผักริมโขงกันเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งอย่างอื่น อันแม่นุชเพาะในหมากฮุ่งคือกันจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งจักเทื่อ อายุ 3 สัปดาห์ เบิ่งแหน่ 3 สัปดาห์ หมากฮุ่งจ้ะ เป็นอันมะละกออิหยัง แม่นุชซื้อมากิน หมากฮุ่งสุกแหม เป็นหมากฮุ่งมาจากสเปนอิหยังซี้แหมจ้ะ เกิดมาได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ อายุ 3 สัปดาห์เนาะ แล้วก็ส่วนอันนี้แม่นุชก็จะเอาเขาไปลงดินคือกัน สงสารเขา เขาก็อันแคนตาลูปจ้ะ อายุ 3 สัปดาห์คือกัน แม่นุชก็จะเอาทุกอย่างลงดิน ถ้าเกิดว่าอันบ่แล้วเบิดก็คือมื้อนี้แม่นุชสิเอาอันปาปริก้าเนาะจ้ะ เอามะเขือเทศสองกล่องนี่ลงก่อน แล้วก็ ปาปริก้าจ้ะถ้าบ่แล้วก็ถ้าแล้วก็จั่งจะลงพริกชี้ฟ้าถ้าบ่แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวตามแม่นุชไปเบิ่งกันจ้ะเฮ็ดปงเฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วไปเนาะจ้ะ Let's go นี่จ้าต้นกล้าของเฮาที่แม่นุชเอาออกมานี่จ้ะนี่ อันนี้แคนตาลูป มะเขือเทศจ้ะปาปริก้ามะเขือเทศแล้วก็อันนี้พริกชี้ฟ้าเนาะจ้ะ นี่มาเบิ่ง แม่นุชใส่แรงงานเด็กจ้ะ แรงงานเด็กกำลังทำงานอยู่ อย่างขยันขันแข็งพุ่นนะจ้ะ แรงงานเด็กของแม่นุชให้เอาดินใส่กระถาง ใส่แรงงานเด็กยังว่าจ้ะ ช่วงกักโต ฟาดีอะไรล่ะยังไม่เต็มเลยเสร็จแล้วนางบอก <laughs> นี่จ้ะอันนี้คือต้นแอปเปิลเนาะจ้ะที่อยู่ข้างหน้าเฮานี่ ต้นแอปเปิลกำลังแตกใบเดี๋ยวก็จะออกดอก ต้นแอปเปิลอันอายุ2 ปีจ้ะนี่ ใส่แรงงานเด็กยังว่าจ้ะคุณ แรงงานเด็กของเฮา เดี๋ยวแม่นุชก็จะเอานี่แหละเอาดินส่วนหนึ่งปลูกใส่กระถางนำจ้ะ เพราะว่าย่านสองแปลงนี่บ่พอ มันบ่มีหม่องปลูกจ้ะนี่แรงงานเด็กยังว่าจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะบัดนี้
Mer.
นี่ไงกระถางใหญ่นี่ไงลูกนี่ ใส่นี่ให้มันเต็มเลยเนี่ยอ่ะ
โอ
ต้นก้ล้าหลายๆจ้ะจักสิพ่อคือบ่เอาใส่ลูก ใส่หมดนั่นแหละ ก็จะมาปลูกกันตรงนี้แหละ
Mama.
จ้า
กูแกกี้
ฮะอะไรลูก
Mama.
จ้า
นะ
อ่า ไม่ทำไม่ไอ้ไม่เอามาตีมันอย่างนี้สิ โอ้ย มันสิหักเบิดตัว ผู้หนึงปลูกผู้หนึงเอามาตีไว้ อ่ะ สิหักติล่ะ มันหักเอาใส่น้ำอีกต้นหนึ่ง เป็นปีแรกเนาะจ้ะก็จะคลุกคลักนิดนึง <laughs> ปีแรกที่แม่นุชทดลองปลูก นี่ แล้วก็อยากแยกเขาออกจากกันไหมจ๊ะนี่โอ้ยสีหลอดปะเนาะนี่เนาะ อ่ะลองเบิ่งปลูกแบบปลูกที่ๆกันแน่นิดนึง อันนี้เป็นต้นพริกหวานเนาะจ้ะ มันเป็นปีแรกมันก็จะขลุกขลักแน่นิดนึงเนาะ ลองเบิ่ง ปลูกที่ๆกันแน่ บ่ลองก็บ่ฮู้คือว่าเนาะจ้ะ ไม่ลองไม่รู้ ได้เฮ็ดนำกัน มีกิจกรรมกับลูกเนาะ สองสาว พากันเฮ็ดนะ
Hvilken spade er dette?
พากันเฮ็ดไป
Er dette min?
Ja.
Kan jeg grave den i jorden?
Nei, ikke, det blir så lett å grise da. Ikke gjøre det. Hvorfor kommer ikke det på Samantha da?
เดี๋ยวแม่นุชขอโตปลูก
Ja, hun får låne din da.
เดี๋ยวตอนแล้วเดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะว่าจะออกมาเป็นจั่งใดนะจ๊ะ โอเคจ้ะ นี่จ้ะ แม่นุชปลูกเรียบร้อยแล้ว มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้าเนาะจ้ะ นี่ เบี้ยน้อยๆ หนึ่งจ้ะ บ่ฮู้ว่าผลสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ปลูกถั่วลันเตามาละ 3 อาทิตย์ มิดซีรี แม่นุชก็เลยเอาพริกชี้ฟ้าลงปลูกเนาะจ้ะ กะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะ หม่องใดว่างก็พยายามปลูกมันลงไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็พริกหวาน หม่องใดว่างๆ แม่นุชก็พยายามปลูกแซมลงไป มันจั่งซี้ อันนี้พริกชี้ฟ้า ตรงนั้นก็พริกชี้ฟ้าจ้ะ แม่นุชก็พยายามปลูกแซมเพิ่นลงไป เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าผลออกมาจะเป็นจั่งใด มื้อแรกก็เหี่ยวๆ ยุบๆ นิดนึง นี่จ้ะ อันนี้สะระแหน่แตกยอด เดี๋ยวแม่นุชจะเอาฝุ่นใส่ ขี้งัวซื้อมามื้อนั้นถุงหนึ่ง ก็เดี๋ยวเอาใส่ เดี๋ยวก็แตกยอดงามๆ เนาะ อันนี้แม่นุชสงสารเขา แคนตาลูป เอามาฝังดินไว้ เอามาปลูกลงดินไว้ตรงนี้ ตรงนี้อันปลูกมันฝรั่งจ้ะ มันฝรั่งนั่นเริ่ม โอ๊ย มันฝรั่งเริ่มแตกหน่อออกมาแล้วนั่นจ้ะ นี่ล่ะ แต่ว่าถั่วลันเตานั่นมิด สงสัยบ่มีอนาคต บ่ได้ไปต่อ ก็เลยเอาพริกลงเนาะจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ ใส่กระถางเล็กกระถางน้อย เหี่ยวแต่แซะอยู่ สิรอดบ่ดอก เดี๋ยวกะ มันเป็นการทดลองเนาะจ้ะ เป็นปีแรก อันนั้นกะมะเขือเทศจ้ะ สองกระถางนั่น ปาปริก้าเนาะ พุ้นน่ะ ใส่กระถางเล็กกระถางน้อย ทั้งมะเขือเทศ ทั้งอันนี้แปลงนี้นี่เป็นมะเขือเทศจ้ะ แปลงนี้ พริกหวาน พริก ใส่สลับสลับกันไป แปลงนี้เป็นพริกหวานทั้งแปลงเลยจ้ะ พริกหวานทั้งแปลง บ่ฮู้ว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใดดอกจ้ะ อันขอบๆ แม่นุชก็หว่านเม็ดผักชีเนาะ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ายังว่าจ้ะ นี่ บ่ฮู้ว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใดดอก ทดลอง ทดลอง ก็ยังว่า เงินที่ซื้อดินซื้ออิหยังมาจัดสวนนี่คือสิซื้อพริกได้หลายโลอยู่ดอก แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ คือว่านั่นล่ะ ได้มีกิจกรรมเฮ็ดกับสองสาว นี่ เดี๋ยวแม่นุชจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะจ้ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ กิจกรรมของบ้านเฮา เดี๋ยวแม่นุชก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะว่าผลออกมาเป็นจั่งใด จะรอดหรือจะบ่รอดเนาะ เป็นปีแรกจ้ะที่ทดลองเฮ็ด ทุกปีแม่นุชจะปลูกแค่ถั่วลันเตา หัวเรดดิช แครอท อิหยังธรรมดาจ้ะ แต่ว่าสะระแหน่นี่ก็ปลูกมาแบบอยู่นำกันมาจนแบบตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่นอร์เวย์ก็ 10 กว่าปีเนาะจ้ะ สะระแหน่คือแบบจะร้อนจะหนาวจะอิหยังเขาก็ทนมาก แต่ว่าพวกพริกหวาน มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้านี่มันก็จะเป็นปีแรกเนาะ ปลูกลงไป เอาลงกระถางลงดินนะ เหี่ยวแต่แซะเลยจ้ะ แม่นุชบ่ได้ซื้อแบบอัน เป็นกล่องสำหรับที่เขาเพาะต้นกล้านะเนาะ ใส่ลงไปอันเม็ดสองเม็ดอิหยังจั่งซี้ ไปเพาะลงอันเดียวเบิด พอเวลามาปลูกแล้วมันก็เหี่ยวแบบนี้เนาะ กะถือว่าเป็นการทดลองนั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกัน แม่นุชจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะว่า ผลออกมาจะเป็นจั่งใด <laughs> พื้นที่มีจำกัดก็ใส่กระถางเล็กกระถางน้อยไปคือว่านั่นล่ะเนาะจ้ะ โอเคจ้า สำหรับมื้อนี้กิจกรรมของบ้านเฮาก็จะประมาณนี้เนาะ ครอบครัวคุณแม่ขาเนาะจ้ะ โอเค แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ก็คือเก่านั่นล่ะ แวะเข้ามาแนะนำติชมให้กำลังใจกันก่อนจากไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ มื้อนี้แม่นุชไปละจ้า บายค่ะ บาย